โจรสลัด3คนจากลูกเรือของบากี้ที่เจอนามิเกยตื้นอยู่บนเรือ เธอขอให้พวกเขาช่วยเธอเพื่อแลกกับเงิน แต่เมื่อพวกเขาปีนขึ้นไปบนเรือของนามิเพื่อเอาสมบัติของเธอ เธอก็ขโมยเรือของพวกเขาไป ทิ้งให้พวกเขาติดอยู่กลางทะเล ในขณะเดียวกันลูฟี่และโซโลกำลังพายเรือล่องลอยอยู่กลางทะเล และทั้งคู่ก็สงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงไม่มีทักษะในการเดินเรือเลย อย่างไรก็ตามทันใดนั้น เรือก็โคลงเคลงหมวกฟางของลูฟี่ก็ปลิวออกจากศีรษะ ปลิวว่อนไปในอากาศ ลูฟี่พุ่งไปหามันอย่างแน่วแน่ และโซโลก็จับมันก่อนที่มันจะตกลงไปในน้ำ จากนั้นโซโลก็ถามถึงความสำคัญของหมวก ลูฟี่จึงเล่าย้อนอดีตให้ฟัง ลูฟี่วัยเยาว์อยู่ในบาร์ที่เต็มไปด้วยโจรสลัด ลูกเรือของแชงคูส แชงคูสล้อเลียนลูฟี่ที่เป็นเด็ก แม้ว่าลูฟี่คิดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม ยาซอฟเล่าว่าเขามีลูกอายุไล่เลี่ยกับลูฟี่เลย โจรภูเขาชื่อฮิกุเมะเตะประตูและเดินเข้ามาในบาร์เพื่อสั่งเหล้าสาเก บาร์เทนเดอร์สาวชื่อมากิโนะบอกว่าขายสาเกทั้งหมดให้กับโจรสลัดในบาร์ไปแล้ว แชงคูสเสนอขวดเหล้าให้เขา แต่ฮิกุมะทุบมันโดยอ้างว่าเขาเป็นคนที่ทางการต้องการตัว โดยมีค่าหัวอยู่ที่ 8 ล้านเบลลี่ เขาผุนผันออกจากบาร์และโจรสลัดทุกคนก็เริ่มหัวเราะ ลูฟี่โกรธที่แชงคูสไม่สู้กับฮิกุมะ และด้วยความโกรธเขาเห็นผลไม้สีม่วงในกล่องเล็กๆ ชื่อว่าโกมุโกมุโนะมิ จึงกินมันเข้าไป เมื่อแชงคูสสังเกตเห็นสิ่งนี้ เขาจับลูฟี่คว่ำและสั่งให้คายมันออกมา แต่มันก็สายเกินไปแล้ว ผลกระทบได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อร่างกายของลูฟี่ยืดออก แชงคูสบอกลูฟี่ว่าเขาเพิ่งกินผลปีศาจโกมุโกมุโนมิเข้าไป และตอนนี้เขากลายเป็นมนุษย์ยาง และจะไม่สามารถว่ายน้ำได้อีกต่อไป ต่อมาลูฟี่พบว่าตัวเองตกที่นั่งลำบากเมื่อเขาถูกโจมตีโดยฮิกุมะและกลุ่มโจรภูเขาที่อยู่ข้างนอก มากิโนะเห็นสิ่งนี้จึงวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งตะโกนใส่กลุ่มโจรให้หยุด ฮิกุมะตัดสินใจว่าจะฆ่าลูฟี่ แต่แล้วแชงคูสและพรรคพวกก็มาถึง โจรคนหนึ่งเล็งปืนไปที่หัวของแชงคูสและสั่งให้เขาอยู่นิ่งๆ แต่ลักกี้ลูยิงโจรทะลุหัวและฆ่าเขาด้วยความเร็วที่บ้าคลั่ง ทุกคนอ้าปากค้างด้วยความตกใจเมื่อแชงคูสอธิบายว่าพวกเขาเป็นโจรสลัดที่อันตราย โจรภูเขาจำนวนมากบุกโจมตีแชงคูส แต่เบนแบ็กแมนก้าวไปข้างหน้าและเหวี่ยงปืนไรเฟิลเหมือนไม้กระบอง ไล่พวกโจรภูเขาออกไปได้ทั้งหมด แบ็กแมนเหน็บว่าหากพวกโจรภูเขาจริงจังกับการต่อสู้จริงๆ น่าจะนำเรือรบมาด้วยนะ ฮิกุมะตกใจกลัวขว้างระเบิดควันทิ้งแล้วหลบหนีไป พร้อมกับพาลูฟี่ไปด้วย เขาหนีออกทะเลด้วยเรือ จากนั้นก็โยนลูฟี่ลงไปในน้ำ ลูฟี่กินผลปีศาจเข้าไปทำให้ไม่สามารถว่ายน้ำได้และกำลังจะจมน้ำ ขณะที่ฮิกุมะหัวเราะให้กับชะตากรรมของลูฟี่ สัตว์ประหลาดทะเลตัวใหญ่ก็โผล่ขึ้นมาข้างหลัง และกินฮิกุมะเข้าไปด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว จากนั้นสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลก็ไปหาลูฟี่ แต่แชงคูสก็หยุดสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลเมื่อมันกัด และเพียงแค่มองก็ขับไล่สัตว์ร้ายออกไปได้ สิ่งนี้เป็นการใช้ฮาคิครั้งแรกของซีรีส์ ลูฟี่จับมือแชงคูสและเริ่มร้องไห้ เพราะแขนของแชงคูสถูกสัตว์ร้ายกัดไป แชงคูสตอบว่าไม่เป็นไรตราบใดที่ลูฟี่ปลอดภัย ต่อมาแชงคูสและกลุ่มโจรสลัดก็เก็บข้าวของขึ้นเรือ พร้อมที่จะออกเดินทาง ลูฟี่ตัดสินใจว่าเขาจะเป็นโจรสลัดด้วยตัวเอง และออกผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ โดยจะต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย แชงคูสจึงมอบหมวกฟางให้ลูฟี่และบอกให้เขาคืนเมื่อลูฟี่กลายเป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ และเราจะได้พบกันอีกครั้ง จากนั้นโจรสลัดก็แล่นออกทะเลไป กลับมาที่เรือในปัจจุบัน ลูฟี่มองเห็นนกสีชมพูบนท้องฟ้า จึงตัดสินใจที่จะกินมัน เขาพุ่งตัวไปที่นกโดยใช้โกมุโกมุโนร็อกเก็ตแต่นกคาบหัวของลูฟี่เอาไว้ด้วยจะงอยปากแล้วบินจากไป โซโลรีบพายเรือตามไปด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว เขาพุ่งเข้าใส่โจรสลัดที่นามิทิ้งไว้ให้เกยตื้นก่อนหน้านี้ พวกโจรสลัดพยายามจะขึ้นเรือและยึดมัน แต่โซโลกลับตบพวกเขาและลงเอยด้วยการพายเรือให้แทน โจรสลัดกล่าวว่าพวกเขาเป็นสมาชิกของลูกเรือของบากี้ และบากี้ได้กินผลปีศาจเข้าไปทำให้เขาไม่เหมือนใคร เวลานี้นกบินผ่านเมืองใกล้เคียงแล้ว ในเมืองนามิซึ่งหลบหนีจากกลุ่มโจรสลัดของบากี้พร้อมแผนที่แกรนด์ไลน์ในมือ บากี้สั่งให้ยิงนกบนท้องฟ้าให้ร่วง และเมื่อมันตกลงมาลูฟี่ก็พุ่งลงมา โจรสลัดนามิและบากี้มองดูด้วยความตกใจ เมื่อลูฟี่ร่อนลงต่อหน้าเธอ และเขายืนขึ้นโดยกล่าวว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจ แล้วตอนนี้ก็จบลง ความแตกต่างจากมังงะมีดังนี้นะครับ ในมังงะลูฟี่จิ้มหน้าตัวเองด้วยมีด และสร้างแผลเป็นใต้ตาซ้ายล่าง เพื่อพิสูจน์ให้แชงคูสเห็นว่าเขาเป็นผู้ใหญ่จริงๆ แต่สิ่งนี้ไม่ปรากฏให้เห็นในอนิเมะ ในมังงะก่อนที่ฮิคุมะจะปรากฏตัวลูฟี่ได้กินผลปีศาจไปแล้ว และแชงคูสก็หารู้ไม่จนกระทั่งเขาคว้าแขนของลูฟี่และมองดูมันยืดออก ในมังงะตอนที่แชงคูสเสียแขนไปมีเลือดไหลซิบๆแต่ในอนิเมะไม่มี และนี่เป็นตอนแรกของบท Orange Town Arc